สวัสดีครับพบกับช่อง Tampaidoo
โกโก้สดจากไร่นะครับ เรามาถึงไร่โกโก้เลยนะครับ โกโก้ไม้บายสวนผึ้งนะครับเนี่ย ของแท้มาเองเลยนะครับสำหรับไร่โกโก้แม่ออนนะครับ โกโก้ไม้ สวนโกโก้อยู่ฝั่งโน้นนะครับ โกโก้ของแท้จากไร่
กลัวไม่ชัวร์ถ่ายที่ต้นเลย
นะ
ถ่ายที่ต้นเลยชัวร์เลย
โกโก้แท้ เดี๋ยวให้ไปดูนะครับต้นโกโก้เป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกัน Tampaidoo โกโก้ นี่นะครับต้นโกโก้ นี่นะครับเป็นผลนี่นะครับ เหมือนมะละกอเลยนะครับ
ต้นแรกอยู่ข้างนอกนี่เลย
ของแท้นะครับโกโก้
โอ้
ใครไม่เคยเห็นกันนึกว่ามะละกอนะครับ
นี่ดิบดิบ นี่
นี่นะครับ ตอนนี้เราก็
โกโก้นะครับของจริงนะครับเนี่ย
โอเคนะครับ
ต้นเป็นอย่างนี้นี่เอง
Tampaidoo ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กับช่อง Tampaidoo ด้วยนะครับ
จบ
สวัสดีครับ ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านกด Super Thanks
ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่อง Tampaidoo ด้วยครับ